สวัสดีครับทุกคนครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับฟุตบอลโลก สาม คู่ในคืนนี้เกมไหนน่าสนใจกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ ร่วมสนุกกับกิจกรรมมากมายในช่วงฟุตบอลโลก แอดเลยที่ ยูฟ่า เอ็กซ์ สามหกห้า ครับ เอาละครับคู่แรกในวันนี้นะครับเป็นเกมระหว่างอาร์เจนตินานะครับเจอทีมชาติซาอุดิอาระเบียสำหรับเกมคู่นี้นะครับอาร์เจนตินานะครับของเลโอเนลเมสซี่ไม่แพ้ใครมาทุกรายการ สามสิบหก นัดติดต่อกันแล้วนะครับขออีกเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับถ้าหากว่าพวกเขาไม่แพ้ก็จะทำสถิติสูงสุดเทียบเท่าอิตาลีทันทีครับวันนี้นะครับพกสถิติที่ยอดเยี่ยมมาด้วย ห้า เกมหลังสุดนะครับในการลงเล่นทุกรายการชนะคู่แข่งทั้ง ห้า เกมครับและใน ห้า เกมที่ว่านี้นะครับยิงประตูใส่คู่แข่งเกมหนึ่งไม่ต่ำกว่า สาม ลูกครับและผลงานเกมรับนี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยครับ ห้า เกมที่ผ่านมาพวกเขาไม่เสียประตูให้กับคู่แข่งเลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับก็ถือว่าอาร์เจนตินาชุดนี้ดีทั้งเกมรุกและก็ดีทั้งเกมรับเลยทีเดียวนะครับสำหรับในวันนี้นะครับจะนำทัพโดยนักเตะอย่างเลโอเนลเมสซี่ครับอังเคิลดีมาเรียนักเตะอย่างเลอันโดปาเรเดสครับเลาตาโรมาติเนสรวมไปถึงทางลิซันโดมาติเนสครับวันนี้ครับอาร์เจนตินานะครับก็ถือว่าพวกเขาเจอทีมอย่างซาอุดิอาระเบียผลงานช่วงหลังซาอุดิอาระเบียก็ถือว่าไม่ค่อยดีด้วยครับห้าเกมหลังสุดชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวแล้วก็เปรียบเทียบมาตรฐานนะครับของบอลอเมริกาใต้กับบอลเอเชียนะครับก็ยังคงต้องบอกว่ายังคงห่างชั้นกันพอสมควรเลยนะครับแล้วอาร์เจนตินาชุดนี้ถือว่าดีพอด้วยนะครับที่จะก้าวไปเป็นแชมป์โลกดังนั้นเกมลักษณะแบบนี้ผมเชื่อว่าอาร์เจนตินาน่าจะเป็นเกมที่พวกเขาจะชนะและจะเป็นการชนะแบบถล่มทลายด้วยนะครับคู่นี้เชียร์ทีมอย่างอาร์เจนไปได้เลยครับ คู่ที่สองในค่ำคืนวันนี้ครับที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมระหว่างฝรั่งเศสนะครับจะลงเล่นในเวลาตีสองคืนนี้นะครับจะเจอทีมชาติออสเตรเลียนะครับสำหรับทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผลงานในช่วงหลังไม่ค่อยดีนะครับหกเกมหลังสุดชนะคู่แข่งได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้พวกเขาก็หมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างยิ่งที่จะกลับมาชนะให้ได้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเรียกความมั่นใจในการป้องกันแชมป์โลกครับวันนี้นะครับก็จะนำทัพโดยนักเตะอย่างเอ็มบัปเป้นะครับอองตวนกรีซมันโอริชิรูจะเป็นสามประสานในเกมรุกนะครับแดนกลางคุมทัพโดยชูอาเมนี่แล้วก็เกมรับคุมทัพโดยทางราเฟลวารานนะครับก็ถือว่าอาจจะมีผู้เล่นบาดเจ็บไปหลายคนนะครับแต่อย่างไรก็ตามชุดนี้ก็ถือเป็นชุดที่ไม่ได้น่าเกลียดนะครับวันนี้นะครับเจอทีมชาติออสเตรเลียครับซึ่งผลงานช่วงหลังก็ดีนะครับห้าเกมหลังสุดชนะรวดมาแต่ถ้าเกิดเข้าไปดูทีมที่พวกเขาเจอนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นทีมระดับเอเชียทั้งนั้นเลยครับที่เจอนะครับส่วนเรื่องของตัวผู้เล่นในทีมชุดนี้นะครับผมเข้าไปดูรายชื่อแล้วนะครับอาจจะไม่ได้เหมือนยุคกับมาร์ควิดูก้าแฮร์รี่คีเวลหรือยุคของทางทีมเคฮิลนะครับก็ถือว่าดู drop ลงไปพอสมควรเพราะไม่มีนักเตะในทีมชุดนี้เลยนะครับที่อยู่ในสโมสรใหญ่ๆในพรีเมียร์ลีกนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับผมก็มองว่ามาตรฐานนะครับของฝรั่งเศสกับออสเตรเลียยังคงห่างชั้นกันอยู่และที่สำคัญครับฝรั่งเศสเองก็ต้องการชัยชนะด้วยในเกมนี้เพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาก็เชื่อว่าเกมนี้ครับฝรั่งเศสจะชนะและสองประตูพวกเขายิงถึงนะครับเกมนี้เชียร์ฝรั่งเศสไปได้เลยครับ ส่วนคู่สุดท้ายนะครับวันนี้ที่อยากจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมระหว่างทีมชาติเดนมาร์กครับจะเจอทีมชาติตูนิเซียสำหรับทีมชาติเดนมาร์กนะครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับเจ็ดเกมหลังสุดลงเล่นทุกรายการครับพวกเขาชนะคู่แข่งไปห้าแล้วก็แพ้ไปสองนะครับฟอร์มโดยรวมก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับชุดนี้ถือว่าดีต่อเนื่องมาจากฟุตบอลยูโรแล้วนะครับยูโรผ่านเข้าสู่รอบสี่ทีมสุดท้ายในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งนี้นะครับพวกเขาก็จบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มนะครับถือว่าดีมาต่อเนื่องจุดเด่นของเดนมาร์กชุดนี้นะครับก็เล่นกันด้วยทีมเวิร์กเลยครับมีแดนกลางที่แข็งแกร่งนะครับนำทัพโดยทางคริสเตียนอีริกเซนนะครับรวมไปถึงเปียร์ฮอยเบียกส่วนเกมรับนำทัพโดยซีมงเคียนะครับวันนี้นะครับเจอทีมชาติตูนิเซียซึ่งผลงานช่วงหลังก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับเกมนี้ก็คงไม่ง่ายสำหรับทีมชาติเดนมาร์กแต่อย่างไรก็ตามแดนกลางชุดนี้ของเดนมาร์กถือว่าแข็งแกร่งมากๆนะครับมีทั้งอีริกเซนมีทั้งฮอยเบียกผมก็เชื่อว่าเกมนี้ครับเดนมาร์กน่าจะสามารถเอาชนะทีมชาติตูนิเซียไปได้แล้วครับคู่นี้เชียร์เดนมาร์กไปได้เลยครับเอาละครับสามทีมในคืนนี้ครับที่อยากจะให้เชียร์กันครับอาร์เจนตินา ฝรั่งเศสและก็ทีมชาติเดนมาร์กนะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ